ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกๆท่านนะครับที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ท่านกำลังอยู่กับผม พี่วุฒิและเพื่อนในการเรียนรู้ ในรูปแบบออนไลน์นะครับ ซึ่งท่านสามารถที่จะเรียนรู้ได้ทุกหนทุกแห่งบนโลกใบนี้ ท่านสามารถที่จะรับชมสด แบบนี้ได้ในหลายเรื่องราวที่เป็นประโยชน์ในการนำไปใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ราชการของท่านรวมไปถึงนำไปใช้ ในการ เตรียมตัวที่จะเข้ารับการสรรหาในสายงานผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือท่านที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติหน้าที่ราชการในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รวมไปถึงท่านที่กำลังเตรียมตัวที่จะเข้ารับการเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือบริหารท้องถิ่นรวมไปถึงนายกขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในไรนี้มีประโยชน์ต่อท่านเป็นอย่างมากครับนั่นก็คือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการหาเสียงในการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นผู้บริหารท้องถิ่นในรอบที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับ ในเรื่องของการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ย ในการเลือกตั้งนะครับจะมีอยู่2กรณีหนึ่งก็คือกรณีที่ครบวาระครบวาระก็คือวาระในการดำรงตำแหน่งเนี่ยถ้ามีวาระในการดำรงตำแหน่งคราวละ4ปีเมื่อครบ4ปี การเลือกตั้งจะเกิดขึ้นภายใน45วันครับ และมีเงื่อนไขว่าการเกิดขึ้นภายใน45วันเนี่ยนะครับท่านจะต้องเข้าสู่โหมดของการเริ่มต้นในการหาเสียงเลือกตั้งตั้งแต่180วันก่อนที่จะครบวาระ นอกเหนือจากการครบวาระ ที่ต้องเลือกตั้งภายใน45วันแล้วเนี่ยนะครับ นอกเหนือจากนี้ การเลือกตั้งจะเกิดขึ้นภายใน60วัน ซึ่งประเด็นที่พี่วุฒิและเพื่อนจะนำมาบอกเล่าให้ท่านเข้าใจในวันนี้ก็คือ กรณีที่ครบวาระ45วันที่จะมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นแต่ระยะเวลาในการหาเสียง ว่าเกิดขึ้นเมื่อ ก่อนถึงวันครบวาระ180วันต้องดำเนินการอย่างไร พี่วุฒิและเพื่อนอธิบายแบบนี้ครับว่าระยะเวลาในการหาเสียงตามกรอบ180วันเริ่มต้นการหาเสียงตามพระราชบัญญัติการเลือกตั้ง สมาชิกสภาท้องถิ่นผู้บริหารท้องถิ่นฉบับปี 2562 กำหนดให้ผู้สมัครสามารถที่จะเริ่มหาเสียงได้ตั้งแต่180วันก่อนครบวาระของผู้บริหารท้องถิ่นที่ดำรงตำแหน่ง การกำหนดกรอบ180วันมีวัตถุประสงค์เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการใช้ตำแหน่งหน้าที่ที่ดำรงอยู่ ใช้ประโยชน์ในการหาเสียงหรือเอื้อต่อประโยชน์ต่อตนเองและพรรคพวก ดังนั้นครับ ผู้สมัครทุกคนเนี่ยต้องปฏิบัติตามกรอบเวลานี้ เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมในการเลือกตั้ง โดยช่วงเวลา 180 วันนี้นะครับ ผู้สมัครเริ่มนับ 180 วันโดยการเริ่มนำเสนอนโยบาย หรือวิสัยทัศน์ที่เกี่ยวข้องกับการบริหารงานท้องถิ่นได้ อย่างเป็นทางการ เพื่อให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งได้รับข้อมูลเกี่ยวกับตัวผู้สมัครอย่างชัดเจนและทั่วถึง การเลือกตั้งท้องถิ่นมีลักษณะเฉพาะก็คือผู้สมัครหลายราย อาจมาจากกลุ่มหรือพรรคการเมืองที่แตกต่างกัน ดังนั้นครับ การกำหนดช่วงเวลาในการหาเสียงที่แน่นอนก็จะช่วยป้องกันการใช้กลยุทธ์ที่อาจทำให้ผู้สมัครบางรายได้เปรียบมากกว่ารายอื่น นอกจากนี้ครับ ในช่วงระหว่าง 180 วันนี้ คณะกรรมการการเลือกตั้งจะมีหน้าที่ในการกำกับดูแลการหาเสียง เพื่อให้เป็นไปตามระเบียบที่เกี่ยวข้อง การฝ่าฝืนข้อกำหนดการหาเสียงอาจส่งผลให้ผู้สมัครถูกลงโทษทางกฎหมาย หรือถูกตัดสิทธิ์การสมัครรับเลือกตั้ง ในเวลาการหาเสียงก่อนวันเลือกตั้งนะครับในเวลาการหาเสียงจะสิ้นสุดลงในเวลา 18 นาฬิกาของวันก่อนเลือกตั้ง ซึ่งหมายความว่าผู้สมัครมีเวลาในการหาเสียงจนถึงช่วงเย็นของวันที่ ก่อนที่ประชาชนจะลงคะแนนเสียงในวันเลือกตั้ง โดยการหาเสียง ที่ทำหลังจากช่วงเวลานี้ ถือว่าเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายอย่างเคร่งครัดครับ สิ่งที่ห้ามทำในช่วงของการหาเสียง แม้ว่าผู้สมัครจะสามารถดำเนินการในการหาเสียงได้ในช่วงเวลาที่กฎหมายกำหนด แต่ก็มีข้อจำกัดครับ มีข้อกำหนดที่ผู้สมัครต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด เพื่อให้แน่ใจว่าการหาเสียงเป็นไปอย่างถูกต้องและก็โปร่งใสแบบนี้ครับ 1. ห้ามหาเสียงในวันเลือกตั้ง การหาเสียงต้องหยุดลงตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาของวันก่อนการเลือกตั้ง กฎหมายกำหนดให้วันเลือกตั้งเป็นวันสงบ ซึ่งประชาชนต้องมีอิสระในการตัดสินใจว่าจะลงคะแนนให้ใครโดยไม่ชักจูงหรือรบกวนจากผู้สมัคร การกระทำใดๆที่เข้าข่ายเป็นการหาเสียงในวันเลือกตั้ง เช่น การพูด การจูงใจ การแจกจ่ายเอกสารหาเสียง หรือแม้กระทั่งการโพสต์ข้อความในโซเชียลมีเดีย จะถือว่าเป็นการละเมิดกฎหมาย และอาจนำไปสู่การดำเนินคดีทางกฎหมาย ประการที่ 2 ครับ ห้ามใช้วิธีการที่ไม่สุจริตในการหาเสียง การหาเสียงจะต้องเป็นไปตามกฎหมาย และไม่กระทำที่เข้าข่ายการทุจริต เช่น การแจกจ่ายของขวัญ เงิน หรือสิ่งของต่างๆ เพื่อซื้อเสียง หรือการใช้คำพูดหรือข้อมูลที่ทำลายชื่อเสียงของคู่แข่ง ผลกระทบจากการละเมิดระยะเวลาในการหาเสียงหากผู้สมัครฝ่าฝืนข้อกำหนดเกี่ยวกับระยะเวลาในการหาเสียง ผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นมีทั้งการถูกตัดสิทธิ์จากการเป็นผู้สมัคร หรือการถูกเพิกถอนสิทธิ์ในการลงสมัครรับเลือกตั้งในครั้งต่อไป นอกจากนี้ยังอาจถูกดำเนินคดีอาญาตามกฎหมายเลือกตั้ง ซึ่งอาจส่งผลให้ต้องรับโทษปรับหรือจำคุกทั้งที่ขึ้นอยู่กับความร้ายแรงของการกระทำการหาเสียงเลือกตั้ง ให้มีประสิทธิภาพภายในกรอบเวลา ในระหว่างระยะเวลาในการหาเสียง ผู้สมัครควรวางแผนอย่างเป็นระบบ เพื่อให้การหาเสียงเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด โดยใช้ทุกช่องทางที่กฎหมายอนุญาต เช่น การจัดกิจกรรมพบปะประชาชนในการสื่อออนไลน์ ในการประชาสัมพันธ์ หรือการติดตั้งป้ายโฆษณาตามสถานที่ที่รับอนุญาต โดยควรคำนึงถึง กฎเกณฑ์และก็ข้อห้ามที่เกี่ยวข้องเพื่อหลีกเลี่ยงการละเมิดกฎหมาย สรุปข้อสำคัญเกี่ยวกับการหาเสียงนะครับ เริ่มตั้งแต่เวลา 180 วันก่อนวันครบวาระการดำรงตำแหน่ง สิ้นสุด เวลา 18 นาฬิกาของวันก่อนเลือกตั้ง ห้ามหาเสียงในวันเลือกตั้ง การกระทำใดๆที่เข้าข่ายการหาเสียงในวันเลือกตั้งถือว่าผิดกฎหมาย การละเมิดกฎผู้สมัครที่ฝ่าฝืน ข้อกำหนดอาจถูกตัดสิทธิ์หรือถูกดำเนินคดีตามกฎหมายการเลือกตั้ง ผู้สมัครทุกคนจึงต้องเข้าใจ แล้วก็ปฏิบัติตามระยะเวลาในการหาเสียงอย่างเคร่งครัด เพื่อให้การเลือกตั้งเป็นไปอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมแล้วก็เป็นที่ยอมรับของสังคม แนวทางปฏิบัติตามมาตรา 65 ของพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นผู้บริหารท้องถิ่น พ.ศ. 2562 มีการระบุข้อความที่ชัดเจนเกี่ยวกับพฤติกรรมที่ผู้สมัครรับเลือกตั้งและบุคคลอื่นไม่สามารถกระทำได้ในการเลือกตั้งท้องถิ่น เพื่อรักษาความเป็นธรรมและความโปร่งใสในการเลือกตั้งข้อห้ามเหล่านี้ถือว่าเป็นข้อกำหนดสำคัญที่ผู้สมัครจะต้อง ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดมิฉะนั้นจะถือว่าผิดกฎหมายเลือกตั้งและอาจได้รับบทลงโทษ ข้อห้ามในมาตรา 65 ระบุข้อความที่ห้ามที่สำคัญเอาไว้แบบนี้ครับ 1. ห้ามให้ทรัพย์สินหรือผลประโยชน์อื่นใดแก่ผู้ มีสิทธิ์เลือกตั้ง ผู้สมัครและบุคคลอื่นห้ามแจกจ่ายทรัพย์สินเงินหรือสิ่งของใดๆเพื่อจูงใจหรือหวังผลให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งลงคะแนนเสียงให้การให้ผลประโยชน์หรือของมีค่าถือว่าเป็นการซื้อเสียงซึ่งเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายและทำลายความสุจริตของกระบวนการในการเลือกตั้ง 2. ห้ามจัดเลี้ยงหรือมอบความบันเทิง การจัดงานเลี้ยงอาหารหรือเครื่องดื่มรวมถึงการให้บริการด้านความบันเทิงเช่นการจัดการแสดงดนตรีหรือกิจกรรมบันเทิงใดๆโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนลงคะแนนเสียงให้ผู้สมัครถือเป็นสิ่งต้องห้ามตามกฎหมายเลือกตั้ง 3. ห้ามใช้วิธีการข่มขู่หรือใช้กำลังบังคับ ห้ามใช้วิธีการข่มขู่คุกคามหรือบังคับผู้มีสิทธิเลือกตั้งให้ลงคะแนนเสียงให้กับผู้สมัคร หรือห้ามการกระทำใดๆที่ทำให้ประชาชนเกิดความกลัวหรือไม่สามารถลงคะแนนตามความต้องการของตนได้ 4. ห้ามให้ข่าวสารหรือข้อมูลเท็จ ห้ามเผยแพร่ข่าวสารข้อมูลหรือข้อความที่เป็นเท็จหรือบิดเบือนความจริงเพื่อทำให้เกิดความเสียหายแก่ผู้สมัครคนอื่น หรือเพื่อสร้างความได้เปรียบในการเลือกตั้ง การกระทำเช่นนี้จะกระทำให้เกิดการเลือกตั้งที่ไม่เป็นธรรม ประการที่ 5 ครับห้ามใช้ทรัพยากรของรัฐเพื่อประโยชน์ส่วนตนในการเลือกตั้ง ผู้สมัครหรือผู้อื่นที่เกี่ยวข้องห้ามใช้ทรัพยากรของรัฐเช่นบุคลากรสถานที่ยานพาหนะหรือ วัสดุอุปกรณ์ของทางราชการเพื่อช่วยในการกิจกรรมในการหาเสียงหรือกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งโดยเด็ดขาด เรามาดูบทลงโทษสำหรับการฝ่าฝืนมาตรา 65 ครับ การฝ่าฝืนข้อห้ามมาตรา 65 จะถือเป็นการกระทำผิดกฎหมายอย่างร้ายแรง หากพบว่าผู้สมัครรับเลือกตั้งกระทำตามที่ระบุเอาไว้ในมาตรา 65 จะมีบทลงโทษที่รุนแรง เช่น ตัดสิทธิ์การเลือกตั้ง ถูกเพิกถอนสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งในครั้งถัดไป อาจถูกดำเนินคดีทางอาญา และรับโทษจำคุกหรือปรับ ขึ้นอยู่กับความร้ายแรงของการกระทำการปฏิบัติตามกฎเกณฑ์และก็ข้อห้ามตามมาตรา 65 จึงเป็นสิ่งที่ผู้สมัครรับเลือกตั้ง และผู้สนับสนุนควรตระหนักอย่างเคร่งครัดเพื่อให้การเลือกตั้งเป็นไปอย่างโปร่งใสและยุติธรรม มาตรา 65 วรรค 2 ครับ มีข้อกำหนดที่ห้ามไม่ให้ผู้สมัครหรือผู้ลงตำแหน่งบริหารในท้องถิ่นกระทำดังต่อไปนี้ 1. ห้ามอนุมัติงบประมาณโครงการหรือสัญญาใดๆที่มีลักษณะให้ประโยชน์แก่กลุ่มบุคคลใดกลุ่มบุคคลหนึ่งในช่วงการเลือกตั้ง ผู้สมัครที่ดำรงตำแหน่งบริหารหรือผู้ที่มีอำนาจในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ห้ามใช้อำนาจหน้าที่ในการอนุมัติโครงการใหม่ การอนุมัติงบประมาณหรือการลงนามในสัญญาที่อาจเอื้อประโยชน์ต่อการเลือกตั้งเช่นการอนุมัติเงินสนับสนุนการเริ่มโครงการก่อสร้างการจัดสรรงบประมาณที่ทำให้ชุมชนได้ประโยชน์ในช่วงก่อนการเลือกตั้ง 2. ห้ามใช้ทรัพยากรของรัฐเพื่อสร้างความนิยมแก่ตนเองห้ามใช้ทรัพยากรของรัฐเช่นงบประมาณ วัสดุอุปกรณ์บุคลากรของรัฐในการดำเนินการโครงการที่ส่งผลให้เกิดการสนับสนุนหรือความนิยมต่อผู้สมัครในช่วงเวลาในการเลือกตั้ง การกระทำดังกล่าวนี้จะถูกพิจารณาว่าเป็นการใช้ทรัพยากรของรัฐเพื่อประโยชน์ส่วนตัวหรือกลุ่มการเมืองซึ่งถือเป็นการกระทำที่ไม่ยุติธรรมต่อผู้สมัครรายอื่น วัตถุประสงค์ของข้อห้ามนะครับ ข้อห้าม มีวัตถุประสงค์เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ดำรงตำแหน่งบริหารที่มีอำนาจในท้องถิ่น ใช้ทรัพยากรสาธารณะหรืออำนาจทางกฎหมายในการอนุมัติโครงการที่อาจเอื้อประโยชน์ต่อตนเองหรือกลุ่มการเมืองของตนในช่วงใกล้การเลือกตั้งซึ่งอาจทำให้เกิดความไม่ยุติธรรมในการเลือกตั้ง บทลงโทษ หาก ผู้ดำรงตำแหน่งบริหารหรือผู้สมัครกระทำการอนุมัติโครงการหรือใช้งบประมาณของรัฐเพื่อประโยชน์ส่วนตัวในการเลือกตั้ง ผู้กระทำความผิดอาจถูกตัดสิทธิ์การสมัครรับเลือกตั้งและก็ถูกเพิกถอนการเลือกตั้งหรืออาจถูกดำเนินคดีทางอาญา ข้อห้ามนี้เป็นข้อห้ามที่สำคัญในการรักษาความเป็นธรรมในการเลือกตั้งท้องถิ่นนะครับ โครงการที่สามารถอนุมัติได้ในช่วงของการเลือกตั้งท้องถิ่นตามมาตรา 65 วรรค 2 ของพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือบริหารท้องถิ่น พ.ศ. 2562 จะต้องไม่เข้าข่ายการใช้อำนาจในลักษณะที่เป็นการเอื้อประโยชน์ต่อการเลือกตั้งของผู้สมัครหรือพรรคพวก นอกจากนี้ โครงการที่จะอนุมัติได้จะต้องเป็นโครงการที่มีการดำเนินการตามปกติหรือเป็นงานที่ดำเนินการต่อเนื่องจากงบประมาณหรือแผนงานที่รับอนุมัติก่อนที่มีประกาศการเลือกตั้ง โครงการที่อนุมัติได้ 1. โครงการหรือสัญญาที่รับอนุมัติก่อนประกาศการเลือกตั้ง โครงการที่มีการอนุมัติงบประมาณหรือสัญญาไว้แล้วก่อน หน้าที่จะมีประกาศการเลือกตั้งสามารถดำเนินการได้ตามปกติเช่นโครงการพัฒนาท้องถิ่นที่มีอยู่แล้วในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของท้องถิ่นหรือโครงการที่ได้รับงบประมาณแล้วแต่ยังอยู่ระหว่างของการดำเนินการเช่นการก่อสร้างถนนหรือสะพานที่เริ่มก่อนประกาศการเลือกตั้ง 2. โครงการที่เป็นการดำเนินการตามภารกิจประจำโครงการที่เป็นการทำที่เป็นงานประจำของหน่วยงานราชการหรือเป็นภารกิจต่อเนื่องเช่นการซ่อมแซมโครงสร้างพื้นฐานการจัดการน้ำเสียการจัดเก็บขยะหรือการบริการสาธารณะอื่นๆ ที่ ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง สามารถอนุมัติและดำเนินการได้ เนื่องจากเป็นหน้าที่ตามปกติของหน่วยงานและไม่ได้เกี่ยวข้องกับการหาเสียงเลือกตั้ง 3. โครงการที่ไม่เกี่ยวข้องกับการใช้ทรัพยากรเพื่อประโยชน์ทางการเมือง การอนุมัติโครงการที่ไม่เกี่ยวข้องกับการสร้างความนิยมแก่ผู้สมัครรับเลือกตั้งหรือไม่ได้เป็นการใช้ทรัพยากรของรัฐเพื่อเอื้อประโยชน์แก่ตนเองหรือพรรคพวกเช่นการจัดการประชุมทางวิชาการการศึกษาการประชุมเชิงปฏิบัติการหรือกิจกรรมส่งเสริมการร่วมมือระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการวางแผนเอาไว้ก่อนหน้านี้ ข้อควรระวังครับ โครงการที่เกี่ยวข้องกับการแจกจ่ายทรัพยากรสาธารณะ เช่น การแจกของหรือเงินช่วยเหลือประชาชนควรหลีกเลี่ยงในช่วงเวลาในการหาเสียงเนื่องจากอาจถูกมองว่าเป็นการสร้างความนิยมในเชิงการเมือง โครงการที่เกี่ยวข้องกับการประชาสัมพันธ์ตนเองของผู้สมัครห้ามดำเนินการในช่วงของการหาเสียงเนื่องจากว่าอาจเข้าข่ายเป็นการใช้ทรัพยากรของรัฐเพื่อสร้างความนิยม สรุปแล้วโครงการที่จะอนุมัติในช่วงของการเลือกตั้งท้องถิ่นต้องเป็นโครงการที่ไม่มีความเกี่ยวข้องกับการสร้างความนิยมเชิงการเมือง และควรเป็นโครงการที่รับอนุมัติก่อนที่จะมีการประกาศเลือกตั้ง หรือเป็นงานที่ดำเนินการตามภารกิจปกติของหน่วยงาน แนวทางในการหาเสียงกับสิ่งที่ทำได้และข้อห้ามสำหรับผู้สมัครรับเลือกตั้งท้องถิ่นตามกฎหมายการเลือกตั้งท้องถิ่น การเลือกตั้งท้องถิ่นเป็นกระบวนการสำคัญที่ช่วยให้ประชาชนได้เลือกตัวแทนของตนเพื่อทำหน้าที่ในหน่วยเลือกตั้งท้องถิ่น เช่น สมาชิกสภาท้องถิ่น ผู้บริหารท้องถิ่น การเลือกตั้งดังกล่าวนั้นมีกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องที่ชัดเจน มีความเข้มงวด เพื่อให้การเลือกตั้งดำเนินการไปอย่างโปร่งใสยุติธรรมและมีความน่าเชื่อถือ ผู้สมัครรับเลือกตั้งท้องถิ่นจำเป็นจะต้องเข้าใจและก็ปฏิบัติตามข้อกำหนดของพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือบริหารท้องถิ่นพ.ศ. 2562 รวมถึงระเบียบของคณะกรรมการการเลือกตั้งที่เกี่ยวข้องอย่างเคร่งครัด ซึ่งรวมถึงเรื่องของการหาเสียงแล้วก็ลักษณะต้องห้ามในการหาเสียง สิ่งที่ผู้สมัครทำได้ครับ 1. หาเสียงในช่วงเวลาที่กฎหมายกำหนดครับ ผู้สมัครสามารถทำการหาเสียงได้ตั้งแต่วันที่ประกาศรับสมัครจนถึงวันก่อนวันเลือกตั้ง 1 วัน โดยกฎหมายกำหนดห้ามหาเสียงในวันเลือกตั้ง วิธีการหาเสียงสามารถทำได้หลายรูปแบบครับ เช่นการพูดคุยกับประชาชน การแจกจ่ายใบปลิว การติดตั้งป้ายหาเสียงในพื้นที่ที่รับอนุญาต หรือการโฆษณาผ่านสื่อออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube แต่ต้องระมัดระวังนะครับ ไม่ให้เนื้อหาในการหาเสียงละเมิดข้อห้ามตามกฎหมายครับ ประการที่ 2 ครับ ใช้งบประมาณในการหาเสียงภายใต้กรอบที่กฎหมายกำหนด ผู้สมัครสามารถใช้งบประมาณเพื่อสนับสนุนกิจกรรมในการหาเสียงของตนได้ แต่ต้องไม่เกินวงเงินที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.กำหนด โดยงบประมาณนี้อาจรวมถึงการพิมพ์ป้ายหาเสียง การโฆษณาทางสื่อ และก็ค่าใช้จ่ายอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับการหาเสียง ประการที่ 3 ครับ ในเรื่องของรายงานค่าใช้จ่ายในการหาเสียง ภายหลังการเลือกตั้ง ผู้สมัครต้องทำรายงานค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในระหว่างของการหาเสียง แล้วก็การส่งรายงานดังกล่าวนั้นให้กับกกต.ภายในเวลาที่กำหนด หากไม่ปฏิบัติตามอาจมีบทลงโทษหรือถูกตัดสิทธิ์ ประการที่ 4 ครับ การหาเสียงผ่านสื่อออนไลน์ การใช้สื่อออนไลน์ในการหาเสียงเป็นเรื่องที่ได้รับความนิยมมากขึ้น ผู้สมัครสามารถที่จะโฆษณาและก็เผยแพร่ ข้อมูลในการหาเสียงผ่าน Facebook ผ่าน LINE ผ่าน YouTube ได้ แต่ต้องเป็นไปตามข้อกำหนดในเรื่องของเนื้อหา และไม่ใช้การบิดเบือนข้อเท็จจริง หรือทำลายชื่อเสียงของผู้สมัครคนอื่น ประการที่ 5 ครับ การพูดคุยและนำเสนอนโยบาย ผู้สมัครมีสิทธิ์ที่จะสื่อสารนโยบายหรือวิสัยทัศน์ที่ตนเองต้องการเข้าไป ผ่านช่องทางต่างๆ ได้ตามปกติ เช่น การพบปะประชาชน การจัดเวทีในการหาเสียง หรือการพูดคุยผ่านสื่อวิทยุโทรทัศน์ สิ่งที่ผู้สมัครห้ามทำครับ 1. ห้ามแจกจ่ายของหรือเงินให้กับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง การแจกเงินหรือสิ่งของมีค่าถือว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายอย่างชัดเจน เพราะเป็นการซื้อเสียง ซึ่งส่งผลกระทบต่อความบริสุทธิ์ยุติธรรมของการเลือกตั้ง ผู้สมัครต้องไม่แจกเงินของขวัญหรือสิ่งของมีค่าใดๆ ไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อม เพื่อโน้มน้าวให้ประชาชนลงคะแนนให้ 2. ห้ามใช้ถ้อยคำหมิ่นประมาท หรือกระทำการที่ทำลายชื่อเสียงของคู่แข่ง ในระหว่างของการหาเสียง ผู้สมัครต้องหลีกเลี่ยงการใช้คำพูดหรือข้อความที่เป็นการดูหมิ่นเหยียดหยาม หรือทำให้ผู้สมัครคนอื่นเสื่อมเสียชื่อเสียง นอกจากนี้ยังต้องหลีกเลี่ยงการใช้ข้อมูลเท็จที่ทำให้ประชาชนเกิดความเข้าใจผิดเกี่ยวกับคู่แข่ง 3. ห้ามใช้ทรัพยากรของหน่วยงานของรัฐเพื่อการหาเสียง การนำเอาทรัพยากรของรัฐไม่ว่าจะเป็นบุคลากรยานพาหนะอุปกรณ์สถานที่ราชการไปใช้ในการหาเสียง เป็นสิ่งที่กฎหมายห้ามเด็ดขาด ผู้สมัครต้องไม่ใช้อำนาจหรืออิทธิพลใดๆ เพื่อให้ได้รับการได้เปรียบ จากทรัพยากรของรัฐ ประการที่ 4 ห้ามหาเสียงในวันเลือกตั้ง ในวันเลือกตั้งผู้สมัครห้ามทำกิจกรรมใดๆ ที่เป็นการหาเสียง ไม่ว่าจะเป็นการแจกใบปลิว ติดป้าย หาเสียง หรือการโพสต์ข้อความผ่านโซเชียลมีเดียที่เป็นการจูงใจให้ลงคะแนนเสียง เนื่องจากถือว่าเป็นการละเมิดกฎหมายเลือกตั้งที่เข้มงวด ประการที่ 5 ครับ ห้ามแทรกแซงกระบวนการในการลงคะแนนเสียง ผู้สมัครต้องไม่กระทำการใด ๆ ที่เป็นการขัดขวางหรือก้าวก่ายกระบวนการในการ ลงคะแนนเสียง ไม่ว่าจะเป็นการข่มขู่ประชาชน หรือการนำเสนอข้อมูลเท็จที่ทำให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไม่สามารถตัดสินใจได้อย่างอิสระ และประการที่ 6 ครับ ห้ามใช้สัญลักษณ์ราชการ ผู้สมัครห้ามใช้ตราสัญลักษณ์ของหน่วยราชการ หรือเครื่องหมายที่มีความเชื่อมโยงกับรัฐบาล ในการหาเสียง เนื่องจากเป็นการกระทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าผู้สมัครได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานของรัฐ การปฏิบัติตามกฎหมายระเบียบที่กำหนดจะทำให้การเลือกตั้งท้องถิ่นเป็นไปอย่างสุจริตโปร่งใส และเป็นธรรมต่อผู้สมัครทุกคน การละเมิดกฎเกณฑ์เหล่านี้อาจนำไปสู่การตัดสิทธิ์การลงคะแนนหรือการดำเนินคดีตามกฎหมายได้ ท่านกำลังอยู่กับผมพี่วุฒิและเพื่อนในการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ ท่านที่กำลังเตรียมตัวที่จะสมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ท่านที่กำลังเตรียมตัวที่จะสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่น ท่านสามารถที่จะเข้าไปเจอเพื่อนๆ ที่กำลังเตรียมตัวเหมือนกับท่าน ด้วยการสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอขณะนี้ได้นะครับ หลากหลายเรื่องราวครับที่เป็นคำถามมีข้อสงสัย ข้อจำกัดต่างๆ หรือท่านที่มีข้อสงสัยในประเด็นต่างๆ ว่าสิ่งที่ท่านทำแล้ว ถูกผิดอย่างไร สอบถามพูดคุยแลกเปลี่ยนในกลุ่มไลน์นี้ได้นะครับ สแกน QR Code กดเพิ่มเพื่อนไปไปเจอเพื่อนที่จะสมัครเป็นนายก เจอเพื่อนที่จะสมัครเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นในกลุ่มไลน์นี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์เพื่อบอกต่อ ลิงก์นี้เผยแพร่สาธารณะหรือมีลิงก์ลับกลุ่มปิดเฉพาะท่านที่ลงทะเบียนต่างหากครับ คลิปนี้ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ